ครับสวัสดีนะครับแฟนเพจ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าเราพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผม ก็จะไปดูสมเด็จนะครับ ซึ่ง ทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ผมดูนะครับ เป็นองค์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าพระองค์นี้ จะเป็นพระที่แท้นะครับ เพราะว่าผมเองผมก็อยากจะได้มากๆด้วยนะครับ ถ้ามันแท้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เพราะคนส่งมาเยอะมากๆครับวันหนึ่งนะครับเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ ก็คนที่ผมยังดูไม่หมดก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ ผมมันเยอะจริงๆนะครับเนี่ยเยอะมากๆในไลน์เนี่ยนะครับ คนที่ผมยังไม่ตรวจสอบก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เพราะว่าคนที่ผมตรวจสอบแล้วถ้าผมสนใจเนี่ยผมก็ใส่สัญลักษณ์ไว้แต่นี่ผมหาไม่เจอเพราะมันคนส่งวันหนึ่งเยอะจริงๆนะครับ ผมพยายามดูเองทุกองค์นะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้หลุดเลยนะครับ ก็ ก็ฝากแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็เห็นใจผมหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่งมาผมดูเองหมดนะครับ เพราะว่าถ้าท่านแท้เนี่ยผมก็อยากที่จะซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆนะครับ ตั้งแต่ YouTube ออกไปเนี่ย มันเยอะมากๆ วันละห้าหกเจ็ดแปดพันนะครับ เยอะจริงๆ เนี่ยครับ ผมไล่ดูไม่หมดนะครับ เยอะมันเยอะแบบมหาศาลนะเยอะมากๆนะครับ นี่ครับ เป็นองค์นี้เลยนะครับ นี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ มีดูแล้วมีโอกาสแท้นะ นี่องค์นี้ ดูแล้วมีโอกาสแท้นะครับ เนี่ย นะครับ ก็ องค์นี้เลย ที่บอกนะครับ ดูแล้วมีโอกาสแท้ ผมก็จะไปตามหาองค์นี้ เดี๋ยวโทรหาเจ้าของก่อน เพราะว่าผมมีคุยเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่า ยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่เราเจอกันที่ไหนดีครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับนะคุณอ้วนเดี๋ยวโทรถามพี่สาวก่อนว่าเขาพอดีเขาออกไปแล้ว
อ๋อ
เออเขาเพราะว่าเขาบอกเอ๊ยยังไม่โทรกลับน่าจะยังไม่สะดวกเขาก็เลยออกไปเดี๋ยวผมโทรก่อนว่าเขาไปถึงไหนละ
ได้ครับได้ครับได้ครับพี่
ครับแล้วเดี๋ยวผมโทรกลับ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับ
งั้นเราก็เดินทางไปรอที่ร้านก่อนดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็น ดูว่าจะให้ผมไปตรงไหนหรือดีไม่ดีแล้วก็นัดเข้ามาหาเลยดูนะครับ แล้วติดตามนะครับผม เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราโทรหาพี่เขาก่อนนะครับ ว่าเราจะให้เขามาที่ร้านดีไหมนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราด้วยนะครับ เพราะเรามีงานอีกหลายที่เลยนะครับ วันนี้นะครับ โทรก่อน
เดี๋ยวครับ
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
พี่มาตรงไหนดีครับพี่
เออถ้าถ้าไปที่ร้านเจอที่ร้านสะดวกไหมครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วเลยเด้แจ่มเลยเด้พี่ ที่ร้านก็แจ่มเลย
เออเพราะว่าที่เดอะวอล์กมันไม่มีที่ให้นั่งไง
ครับที่ร้านผมดีกว่าพี่ง่ายๆด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมีพวกครีมพวกอะไรด้วยไงพี่มันสะดวกด้วยด้วยครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวขอสักประมาณยี่สิบนาทีเพราะเดี๋ยวพี่สาวกำลังมา
ครับ ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวมาถึงปุ๊บออกแล้วเดี๋ยวก็ออกไปเจอที่ร้านเลย
ได้เลยครับพี่สวัสดีครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สุดยอดนะครับ วันนี้ขอให้ได้ให้โดนองค์นี้นะ ขอให้ได้ทีเด็ดองค์นี้นะครับ วันนี้หวังว่าอย่างยิ่งเลยนะว่าวันนี้ผมต้องได้พระสมเด็จจากหลวงปู่โตกลับบ้านนะครับผม ติดตามด้วยนะครับ
ว้าว
เขาส่งรูปมาก็มันก็ไม่ยังยังไม่มีแท้อะพี่
อืม
แล้วแกะดูได้ไหมพี่
ได้
มันต้องแกะดูนะเพราะว่าเรื่องเคสแท้มันต้องดูข้างดูเลย
ได้ ได้ได้
แล้วพี่ตีกันไว้เท่าไหร่
ก็ที่คุยกันไว้ก็คือสามล้านสอง
มันต้องแกะดูนะพี่ ขอแกะเลยนะ
ได้ครับได้
เพราะว่ามันต้องดูให้ละเอียดอะเอานี่ออกออกก่อนก็ได้ มันไม่ตังค์ไม่ใช่บาทสองบาทไงพี่แต่มัน
อืมอืม
แล้วราคานี่คือคุยได้ไหมพี่หรือว่ายังไง
ก็ก็ลองคือคือจริงๆคือจริงๆที่เราคิดไว้ก็คือว่าถ้าต่ำกว่าสามล้านนะเราก็คงยังไม่ไม่ไม่ขาย
คือมัน เพราะว่าพระมันไม่สวยไงพี่ตัวจริงอ่ะ เข้าใจ
เก็บไว้ก่อนอืมเพราะว่าจริงๆก็คือก็คือยังมีองค์อื่นอีกแต่ว่าพี่เวทเขาบอกเดี๋ยวเขาเป็นคนหาให้เองเราเราผมก็ไม่รู้แต่พี่เวทเขา
ผมมีซื้อสองที่นะวันนี้
เหรอฮะ
ใช่พี่ ตะกี้พอดีคนมาตังมาจ่ายไงก็
อืม
เลยช้าไปเลยหมดเลย
สองที่นี่หมดไปกี่ล้านแล้ว
โอ้ สองที่ก็ต้องมีเกือบสิบล้าน เนี่ยเขารออยู่นัดเขาตอนสามโมงครึ่งแล้วนัดพี่ตอนเช้าไงแล้วผมก็ติดธุระพอดีเพื่อนกันมันมาจากมาจากเมืองกาญแล้วก็ฝ่ายจะมาเนี่ยฝ่ายจะมาหาผมเพิ่งโอนตังค์ให้ตะกี้เอง
เออ เออ อืม
ผมก็นั่งรอนั่งคิดว่ามันจะเอาเงินสดมาให้ถ้ารู้มันโอนตังค์นะผมก็ฝากพระไว้ผมก็มามานานละ
อืม ก็นั่นแหละวันนี้ไปสิบล้านนี่ก็อีกสักสามล้านสองเนาะ
มันถ้ามันถ้ามันถ้ามันสวยอะพี่
ครับ
ถ้ามันข้างหลังแกะมาแล้วมันสวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองดูก่อน
มันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่สวยปุ๊บเนี่ยพี่ ถ้าหลุดจากผมไปผมว่ามันก็ พระเนี่ยมันมันแปลกอย่างนะพี่คือบางคนดูใช่บางคนดูไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าเรานี่นะพี่มันดูไม่เหมือนกันนะ
อืม
คือแต่เล่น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 คือเราก็ดูในหลักการของเราที่เราร่ำเรียนมาเท่านั้นเองไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย ข้างมันร่อยเดี๋ยวผมแกะดูก็รู้ ข้างมันร่อยเยอะ อยากซื้อพี่อยู่แล้วแพงๆยิ่งมาจาก <laughs> พี่เขาด้วยยิ่งอยากจะซื้อให้มันดีๆหน่อยที่เดียวว่าพวกพวกกันอย่างเงี้ยผมก็อยากจะ ครับพี่
ถามพี่เวท
เราโทรเลยก็ได้หรือว่าพี่ตัดสินใจได้ไหม เดี๋ยวผมก็คุยกับเขาอีกทีก็ได้
เพราะ
เดี๋ยวผมค่อยคุยทีหลัง
พี่ใหญ่ไงเราแล้วแต่พี่ใหญ่เขา
อ๋อ ป้าฟังผมนะ <laughs> นี่คือป้าฟังผมนะ
<laughs> แล้วแต่พี่ใหญ่เขาตัดสินใจ
คือคืออย่างเงี้ย มันไม่สวยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเข้าใจ
อ้วนอ้วนอ่ะอยากซื้อแพงๆอยู่แล้วเข้าใจไหมคืออย่างสองล้านสองล้านห้าผมอยากซื้อมากๆไม่งั้นผมไม่ขนตังมามารอซื้อหรอกเห็นในรูปอ่ะผมต้องบอกว่าขอแกะดูหน่อยได้ไหมเพราะว่าแม่ผมก็คิดในใจก็บอกพี่บอกขออย่าให้มีอะไรเลยผมพูดตลอดเวลาแกะมาเนี่ยแล้วพอมันมีปุ๊บเนี่ย มันมันอย่างเงี้ยมันคือมันมัน มันจำนวนด้วยหลักฐานเนอะ
อืม
เนี่ย ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีข้างบนเนี่ยเนี่ย ซุ้มมันไม่หายมันก็มันก็ไม่เป็นไรอะนึกออกปะ มันหายข้างบนไปหน่อยนึง อืมผมซะ
ไม่ซื้อหรอก
เนี่ย จบได้แล้วเนี่ยผมเต็มปืนแล้วเนี่ยผมเหลือกำไรน้อยมากให้ผม ผมเหลือน้อยมากจริงพี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะแล้ว เพราะไอ้รัดอย่างเงี้ยมันทำมันเอาไปทำใหม่ไม่ได้ รับเรื่องก็ได้เพราะเอ้ยอ๋อนี่ผมก็บีออกมาเหมือนกัน
ทำไมเผื่อจะเกินมา
ใช่มันเดี๋ยวเผื่อขาดเดี๋ยวเผื่อไม่ดีครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ขาดต้องขาด เข้าเข้าบ้านก่อนไหมหรือยังไง เข้าบ้าน วันเผา อ่ะโอเค
ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความเมตตาจาก ป้าแล้วก็พี่ทั้งสองนะครับที่เดินทางมานะครับเป็นพระที่สุดยอดมากๆนะครับแต่เสียดายนะครับ นิดนึงเองไม่งั้นสวยๆที่ผมซื้อราคาล้นๆแน่นอนนะครับองค์นี้ติดนิดนึงข้างบนเนี่ยพอดีโบราณนะครับฝนแล้วก็เข้าเลี่ยมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะสนใจอยากจะให้ผมเช่าบูชาสามารถส่งภาพมานะครับคนในคลิปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับแล้วก็ Facebook อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองแล้วก็เพจผมนะครับเพจร้านพระ ร้านคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้าใน Facebook นะครับพบเจอผมได้ครับที่ร้านคุ้มครองแห่งนี้สาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับทุกวัน อาทิตย์ที่แรกของเดือนและที่สามของเดือนนะครับในภาวะโควิด สิบเก้า ปกตินะครับออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากน้าอ้วนลอยฟ้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย